พรีเมียร์ลีกเปิดแล้วสัปดาห์นี้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดความในใจนะครับ ว่าเชลซีที่ผมอยากเห็นในฤดูกาลนี้เป็นอย่างไร และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมนะครับ พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับผู้บรรยายที่คุณคุ้นเคยนะครับ เสียงแบบนี้หน้าตาแบบนี้บุคลิกแบบนี้นะครับแน่นอนครับจะเปิดแล้วจริงๆ ตอนที่จะ on อันนี้เนี่ยก็คงเปิดกันแล้วด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ต่อ สองพันยี่สิบห้า นะฮะเปิดกันไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ในปีนี้บอกกับตัวเองไว้ว่าจะมาพบเจอคุณผู้ชมกันบ่อยๆนะครับแม้จะมาคนเดียวก็จะสู้ความเหงาให้ได้ ก็จะเน้นหลักไปที่เรื่องราวของทีมรักนะครับอย่างทีมเชลซีทีมนี้แหละครับโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยพูดคนเดียวนะครับในช่องของผมเองนะครับเพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบก็จะค่อนข้างเขินหน่อยเวลาพูดคนเดียวรู้สึกว่ามันไม่สนุก แต่จากแรงบันดาลใจซึ่งต้องขอขอบคุณทางทีมงานน้องๆ Mainstand นะครับที่ชวนไปพูดคุยในรายการ Round Table นะฮะซึ่งก็มีน้องๆหลายคนที่เออเก่งเนาะเพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นน้องไอซ์นะครับของแมนซิตี้เขานะฮะมีน้องก๊อตที่ผมก็เพิ่งทราบว่าอ๋อเขาเปิดร้านอาหารที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่ยุคที่คุณแม่เขาพี่ชายเขาทำอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็น้องเอ่อแนทนะครับที่หลายคนบอกว่าปั้นเสียงได้หล่อมากแล้วก็พี่ยักษ์นะครับชวนไปพูดคุยกันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราไม่ควรจะทำให้สิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันเงียบหายไปนะมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับผมดังนั้นจากคำถามที่เขาให้ผมตอบเพียงแค่ห้าวินาทีนะครับในรายการนั่นก็คือว่าคาดหวังอะไรไว้กับเชลซีในฤดูกาลนี้ ต้องการจะเห็นเชลซีเป็นทีมแบบไหนคำถามนี้เนี่ยผมได้มาจากคุณหยกนะครับที่เป็นพิธีกรในวันนั้นก็ถามผมว่าอยากเห็นเชลซีเป็นแบบไหนในฤดูกาลนี้คาดหวังอะไรอย่างไรไว้ รวมทั้งคำถามอื่นๆอีกสัก สองสาม อย่างว่านักเตะคนไหนหรือใครที่ตั้งใจมองเป็นพิเศษ อย่างแรกเลยเนี่ยถามว่าในฤดูกาลนี้การเริ่มต้นที่ดูจะทุลักทุเลมั้งนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะชินก็อาจจะชินกันได้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินครับในช่วงระยะเวลา สองสาม ปีหลังของทีมเชลซีนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวโค้ชการเข้ามาของผู้เล่นที่สลับสับเปลี่ยนจนผมเองก็แทบจะจำชื่อจำหน้าไม่ค่อยได้แล้วนะครับนอกจากตัวไหนที่เห็นบ่อยๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเชลซีที่ยังไม่ได้ปิดข่าวของโอซิมเฮนหรือว่าชาวเฟลิกซ์เนี่ยมีผู้เล่นอยู่ในสโมสรแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับที่มีชื่อพร้อมเรียกใช้พร้อมส่งลงเนี่ยทะลุ สี่สิบ คนซึ่งมันมากเหลือเกินนะครับเกินความจำเป็นไปเยอะเลยเขาบอกว่าทีมสวยๆทีมหนึ่งเนี่ยนะครับใช้ได้จริงๆอ่ะสัก สิบหก ตัว สลับกันเล่นตลอดทั้งฤดูกาลก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้สัก ยี่สิบ กว่าคน ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่เพียงพอแล้ว แต่เชลซีมีเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยนะครับ ดังนั้นถามว่าความคาดหวังสิ่งที่อยากเห็นกับทีมทีมนี้เป็นอย่างไรและมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เชลซีในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาผมเชื่ออยู่เสมอนะครับว่า squad ทีมนี้มีผู้เล่นที่ดีพอจะลุ้นแชมป์ วัดกันได้กับทุกทีมด้วยซ้ำไป เรามีตัวผู้เล่นระดับที่เรียกว่าหลายคนต้องการอย่างคู่กลางมูลค่า สองร้อย ล้าน ทั้งไคเซโดนะครับแล้วก็ทางด้านเอ็นโซ่ เฟอร์นานเดซเรามีเด็ก playmaker ที่หลายคนบอกว่า โอ้โห เป็นสมบัติชาติอย่าง Cole Palmer มีศูนย์หน้าที่โอเคนะ อย่างแจ็คสันหลายคนมองว่าเขาเป็นตัวตลก แต่ผลงาน สอง เดือนหลังสุด ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีจริงๆ ไหนจะกองหลังราคาแพง เรามีแบ็กซ้ายที่พอไปเล่นกับทีมชาติสเปน ก็สามารถเป็นแชมป์ยูโรได้อย่างคูคูเรยา ตัวผู้เล่นระดับนี้ครับ เรามีแต่ผู้เล่นระดับแบบนี้เลยทั้งสิ้น ดังนั้นคงไม่เกินเลยถ้าเกิดผมจะบอกว่าทีมเชลซีใน squad ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเหมาะสมที่จะอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปโดยตลอดในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาคือความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอของคนเหล่านี้ของนักเตะเหล่านี้ที่เชื่อว่ามี potential มีความเป็นไปได้ว่าจะเก่ง พวกเขาขาดโอกาสที่จะลงเล่นร่วมกันอย่างต่อเนื่องทำความเข้าอกเข้าใจกันและสร้างผลงานร่วมกัน มันกำลังจะดีอยู่แล้วครับในยุคของโปเชตติโน่ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่โค้ชที่ผมอยากได้ตั้งแต่แรกนะ แต่ในเมื่อได้มาก็เชียร์ ผมเป็นหนึ่งในคนที่เชียร์อยู่เสมอให้พวกเขาไปต่อนะครับ สอง ปี สาม ปีทำไปให้สิ้นสุดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเออทำรวมกันออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร สองสาม เดือนหลังก็อย่างที่บอกผลงานมันออกมาก็ดูดีดูได้นะครับ แต่มันไม่ทันมันไม่พอแล้ว สิ่งที่ขาดหายไปและอยากได้มาเหลือเกินก็คือทางด้านของ Champion Mentality การลงไปเล่นเพื่ออยากจะชนะ การลงไปเล่นเพื่อพร้อมจะทำทุกอย่างให้ชนะ การลงไปเล่นโดยเกลียดความพ่ายแพ้เป็นที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่เชลซีขาดหายไปครับ แม้จะเป็นทีมที่มีผู้เล่นในระดับที่เรียกว่าลุ้นแชมป์ได้อย่างที่คุยกันไปแล้วเนี่ย แต่อย่าลืมครับ พวกเขาก็เป็นเด็ก อย่าลืมครับว่าพวกเขาก็ยังอยู่รวมกันได้ไม่นาน และพวกเขาก็ยังอยู่ผูกพันกับสโมสรได้ไม่เยอะ ไอ้ที่อยู่กับสโมสรมายาวนานก็ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามารวบหัวรวบหางแล้วอยู่ด้วยกันอย่างไม่ลงตัวเท่าไหร่นัก ผลที่ออกมามันเลยกลายเป็นแบบนี้ครับ เป็นกลุ่มก้อนนักเตะที่มีความสามารถจริง แต่ไม่มีหัวโจกไม่มีผู้นำ บางคนพูดออกมาเปรียบเทียบได้น่าสนใจเลยครับว่านี่คือทีมรวมดาราในรุ่นอายุไม่เกิน ยู ยี่สิบสาม เป็นเหมือนทีม All Star Rookie เก่งจริง ความสามารถเฉพาะตัวทำได้จริงทุกคนยอมรับ แต่อยู่ด้วยกันแล้วเล่นไม่ได้ ซึ่งก็มาจากหลายเหตุผลปัจจัย เรื่องความสม่ำเสมอเรื่องการผสมผสานของโค้ชก็เป็นจุดหนึ่ง แล้วปีนี้แหละครับ นั่นคือสิ่งที่อยากเห็น นั่นคือสิ่งที่อยากได้ที่สุด ภายใต้การทำงานของโค้ชใหม่ที่ ยังไม่มีโปรไฟล์อะไร เอ็นโซ มาเรสกาอย่างเดียวที่หวังได้ก็คือว่า หนึ่ง การทำงานของเขาจะปลุกเร้าจะถ่ายทอดบุคลิกที่เขามีตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่น การเล่นโดยเป็นตัวปิดทองหลังพระ การเล่นโดยเป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละเป็น team player ยอมวิ่งฟรี ยอมทำฟรีๆ แม้จะไม่มีบทบาทที่โดดเด่นออกมา ซึ่งจุดนี้ครับ เชลซีแทบไม่มีเลยครับในปีที่ผ่านมาผู้เล่นที่ก้มหน้าก้มตาเล่นแล้วมีผลงานมีศักยภาพกระตุ้นเพื่อนในแบบนั้นจริงๆ อย่างที่สอง ปรัชญาการทำงานที่ชัดเจน ปรัชญาการทำงานที่มีสไตล์อย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือโอเคสำนักเป๊ปอะ ครองบอล เปิดเกมรุก มี transition ที่ดี และ เข้าอกเข้าใจทำงานร่วมกับนักเตะอายุน้อยได้ ซึ่งจุดนี้ เอ็นโซ มาเรสกา มีแน่นอนนะครับ แม้ว่าในช่วงอุ่นเครื่อง สี่ ห้า เกมจะดูไม่ค่อยได้เลยก็ตาม แต่ก็คาดหวังเอาไว้ครับว่าเขาจะเปลี่ยนทีมให้ได้เป็นแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดสรุปกันว่าสิ่งที่อยากเห็นเร็วที่สุดของเชลซีในฤดูกาลนี้คืออะไร ผมอยากเห็นเชลซีที่วิ่งสู้ฟัด เชลซีที่ไล่ล่า ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นคนชนะ ไอการที่เล่นไปแล้วยุบก้มหน้ามองหน้ากัน แล้วก็ต่างคนต่างหยุดเล่น แบบเดิมเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาไม่เอาละ การเล่นของภาพที่แบบต่างคนต่างกระตุ้นกัน ต่างคนต่างวิ่งเข้าใส่ เออ ขอแบบนั้นได้ไหม ขอภาพแบบนั้นมันกลับมาได้ไหม ขอให้ความกระชุ่มกระชวยภาพแห่งการปลุกเร้ากลับมาจนแฟนๆอย่างเรา พร้อมที่จะทุ่มเทเชียร์ พร้อมที่จะสู้ไปกับมัน ผมขอแบบนี้ละกัน ส่วนคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า ใครที่ผมอยากจะเห็น ใครที่ผมจับจ้องดู ที่อยากจะให้เขาพิสูจน์ตัวเองให้ได้อย่างเร็วที่สุด ผมมองไปที่สองคนแต่หนึ่งชื่อนะครับ นั่นก็คือ เอนโซ เอนโซในสนามและ เอนโซที่ยืนอยู่ข้างสนาม เอ็นโซ่ เฟอร์นันเดส สำหรับผมผมก็ยังมีความสงสัยในตัวเขาที่อยากให้เขาพิสูจน์ออกมา ซึ่งผมว่าทีมเชลซีนะตอนนี้เนี่ยผู้เล่นแบบนี้มีเยอะครับ ผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จ ผู้เล่นที่ มีค่าตัวสูงสูง ผู้เล่นที่ดังชื่อดังใครๆก็บอกว่าโอ้โหเก่งมากไปดูในเกมไปดูในโน่นในนี้ก็เก่งมากเหลือเกิน เอ็นโซ่ เฟอร์นันเดสเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ภายใต้สีเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินาเขาคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีดี เขามีเครดิตที่ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นกองกลางค่าตัวแพงที่เป็นทั้งแชมป์โลกแล้วก็แชมป์โคปาอเมริกา แต่ปีนี้ครับ คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้แล้วภายใต้สีเสื้อของเชลซี เพราะว่าตั้งแต่ที่ย้ายมาในค่าตัวมหาศาลแบบนั้น คุณก็ยังไม่ได้โชว์ออกมาเลยว่าคุณเนี่ยมีคลาสระดับแบบ world class จริงหรือไม่ เป็นนักเตะระดับ เอ ของโลกจริงหรือไม่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาการบาดเจ็บเพื่อนร่วมทีมหรือว่าการทำงานที่มันยังไม่มีเวลามากเพียงพอ ปีนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วครับ ปีนี้หวังว่าคุณจะพิสูจน์ตัวเองออกมาให้ได้ว่าคุณคือของจริง คุณคือนักเตะที่โลกต้องการในฐานะกองกลางที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคน เริ่มต้นจากในพรีเมียร์ลีกก่อนก็ได้ หวังว่าเขาจะทำได้ ซึ่งนักเตะที่เข้าข่ายแบบนี้ก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอยเซส ไคเซโด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของริสเจมที่เจ็บแล้วเจ็บอีก หรือว่าจะเป็นมิไฮโลมูดริกนะครับ ก็หวังว่านักเตะเหล่านี้ครับจะยกระดับตัวเองขึ้นมาเพื่อยกระดับทีม คนที่สองและคนสุดท้ายที่จะฝากความหวังและอยากให้เขาพิสูจน์ตัวเองออกมาก็คือเอ็นโซ มาเรสกาครับ ภาพจำของผมตอนที่เขาเป็นผู้เล่น เขาเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะทำงานหนักนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะต่อสู้อย่างเต็มที่ หวังว่าการทำงานของเขาภายใต้ปรัชญาที่โอเคละ อย่างน้อยก็เรียนมาจากสำนักเดียวกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า แต่มีสไตล์การมีการทำงานที่แตกต่างออกไป หวังว่าตรงนั้นเขาจะหยิบใส่ เขาจะปลุกเร้า และเขาจะทำให้เชลซีกลับมาเป็นทีมที่เป็นนักสู้อย่างเต็มที่ ทีมที่พร้อมจะกัดไม่ปล่อย ทีมที่พร้อมจะไล่ล่า ใครอยากจะได้แต้มจากบ้านกู มึงต้องเจ็บตัวกลับไป ใครที่อยากจะผ่านกู มึงต้องทำอย่างสุดความสามารถ ผมหวังไว้แค่นี้แหละครับสำหรับทีมเชลซีในฤดูกาลนี้ หวังว่าความหวังของผมคงจะเป็นจริงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อๆไปกับเรื่องราวที่ผมพรรษิษฐ์ วิชญคุปต์จะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวของฟุตบอลด้วย หรือว่าเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยังไงก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับเรื่องราวดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆที่จะนำเสนอกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยไปติดต่อซูเปอร์สตาร์ไว้หลายคนเลยนะครับ อย่างที่คุณเห็นมีพยองเดชด้วย และเดี๋ยวพี่สุเมธก็ปลายเดือนนี้กลับมาแล้วกับ เอ็น เอฟ แอล นะครับ พบกันที่นี่นะครับ Tocktum Pansit ไปแล้วครับ สวัสดีครับ